สวัสดีจ้า <laughs> อยู่กับเฮียรามสุดหล่ออีกแล้วเด้อ <laughs> วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรรู้หรือเปล่า เกมอินเดียนาโจนนะ <laughs> ไม่ใช่นะ อยู่กับเกม Raider Jane นะจ๊ะ สาวนักล่าสมบัติเด้อ <laughs> แต่งเสื้อคลิปเข้าเจ้าไปทั่วเนาะ <laughs> แต่งซื้อเกมเข้าเจ้าไปทั่วเนาะ <laughs> สรรหาสิเอิญสรรหาสิเว้าเนาะ ไม่พูดมากเก็บคอหอย <laughs> ไปเลยละกัน bet หนึ่งนะจ๊ะ วันนี้วายมาถึงก็วายเต็มกราฟ สัญลักษณ์วายจะมีตัวเลขด้วยนะจ๊ะ ถ้ามันเข้าราย มันก็จะใช้หมดไปเรื่อยๆวันนี้เฮียพกทุนมาน้อยนะจ๊ะ พกมา400เริ่มจะกินแกบแล้ว <laughs> เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ ไหน ทุนน้อยมันแตกหรือเปล่าเกมนี้กับเกม Raider Jane นะจ๊ะ เข้ารายดีมาก ตัวเจเด้อ โอ้ scatter จะเป็นรูปหัวกะโหลกโปกนะ <laughs> จะเป็นรูปฟาโรห์นะจ๊ะ <coughs> เข้ามาแล้วก็อย่าดูเฉยๆเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ มาบอกกับเฮียได้โอเคหรือเปล่าอยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียเลยเฮียจัดให้จัดหนักจัดเต็มให้โอเคอะเปล่า <laughs> เกมนี้มีแมวด้วยแมวโพงสีดำเนาะ <laughs> มันมีแมวด้วยแสดงว่าเกลือเกมนี้ <laughs> ดูดแน่นอนเกมไหนมีแมวคือดูด <laughs> แมวโพงมันชอบดูด <laughs> เว้ยมันเห็นบ่มันเว้าพื้นมันแล้วมันบ่เข้านะ <laughs> อยากเข้า scatter จังเลยโอ้ยมัน bet หนึ่งมันบ่เข้าแล้วเว้ย มันเอาทุนมาหน่อยมันก็ต้อง bet ประมาณนี้แหละ มัน เพิ่มไป bet 2แล้วกันนะจ๊ะ กดไปเรื่อยอย่าเพิ่งเทอร์โบเด้อเดี๋ยวมันจะดูดหมดเด้ scatter โผล่มาช่องแรก มันมี sense เหมือนจะเข้านะ วายตกมาแถว2 3ที มันไม่เชื่อมอะไรวะเนี่ย มีแมวสีดำด้วย เนี่ย scatter ติดโหลดมาหรือเปล่ามาแล้ว บอกแล้ว sense เฮียมันสุดยอด <laughs> เข้าว่ายากแล้วเข้าไปแล้วจะแตกไหมนี่แหละยิ่งยากกว่านะ <laughs> ส่วนมากเข้ามาแล้วเกลือเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> เกมนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะจ๊ะ free spin เท่าไหร่9รอบบอกเมื่อกี้นี่9หรือ10เฮียไม่ได้เบิ่งนะ <coughs> อ๋อ วายมันล็อกด้วยนะจ๊ะถ้ามีวายโผล่มาในกราฟเด้อ มันจะล็อกด้วยเนี่ยวายตกมาแถว4แล้วมันก็จะล็อก3เทีย มันก็ใช้ได้3ครั้งนั่นแหละ ขอวายช่อง2ได้เปล่าบอกเลยถ้ามานะแบบยังไงก็เชี่ยมอ่ะ ไหลไปลุยไป มาวายตกลงมาอีกเว้ย scatter โอ้เหลือ2รอบแล้วนะจ๊ะ ยังไงต่อ รอบสุดท้ายแล้ว ได้เก่าอยู่ โอ้ยขี่ไล่บูด <laughs> แตกหนักมาก34 <laughs> เป็นจังไดฮือ scatter มันคือเกลือแต่ซื้อก็ซื้อบ่ได้เกมนี้ <laughs> สำหรับไอ้พวกสายหัวร้อนใจร้อนเนี่ยให้เมิด <laughs> บอกไปเลย บ่มีทางสิได้ซื้อ free spin ดอก ลดเสียงเกมกัน รำคาญบ่หู <laughs> อ่ะไปต่อ bet 2นะจ้าเราทุนน้อยเนาะเราต้องค่อยๆไล่ bet ไต่ bet ขึ้นไปเด้อ นะไป bet 3ไป bet 2มันเข้า scatter ไปแล้วเดี๋ยวมันจะดูดต่อต้องเพิ่ม bet ไปด้วย ถ้ามันไม่เข้าก็ลด bet มาแล้วแมวดำ แมวสีดำเข้าอัน6ลายเลยเมื่อกี้เนี่ย วายก็ได้ใช้อยู่ใช้หมดเลย นะแตกมา18ไปตัว อย่าไปหยอง ไปต่อนะจ๊ะโอ้ยไปกองอะไรอยู่ข้างหลังนุ่นวายนะฮะแบบไหนวะ เอ้ยแบบนี้บอกเลยเชี่ยม 100% 1000% ไปเลยดอกนี้ <laughs> มันอาจจะเป็น feature ของมันนะจ๊ะ feature พิเศษวายมาแถว2 3 4 5พุ่นนะยังไงก็เชื่อมเด้อใช้หมดเลยหวาดเจี๊ยบ เต็มกราฟเลยทีเดียว เป็นไงเพิ่ม bet มา bet 3แตกไป300หมดนะ <laughs> มัน298นะปัดไป300นะให้กำลังใจตัวเอง <laughs> มายังไงอ๋อมีหมากเขียบด้วยหมากระเบิดเนาะมากล่องสมบัติเข้าลายกล่องสีทองเข้าตัวหรือเปล่าตัวคิวเข้าไปไหลไป อะไรมาก็เต็มกราฟแล้วบอกไว้ก่อนนะ <laughs> การเล่นมันต้องแบบมีให้กำลังใจตัวเองนะให้บ่อยๆก็ไม่ดีนะ <laughs> เล่นเมื่อตัวอีกแล้ว scatter ติดโหลดมาหรือเปล่า ยังไม่มา มาเหอะยังอีกยังอีกมาเหอะมาเหอะมาหรือยังมาหรือยังยังไม่มาแถวสุดท้ายแล้วตรึ โอ้ย อาขวดดัก ยังไม่มา มันหลอกให้เราลุ้นเนาะ ไปต่ออย่าไปหยองนะจ๊ะมากล่องสมบัติเข้าลาย มันโผล่มาเรื่อยๆเหมือนมันจะเข้านะจ๊ะมันติดโหลดไปแล้วมันหลอกให้เข้ากดตัว <laughs> โอ้ย วายมากกับบ่เสียบเนาะ เอ๊แบบไหนด้วยเนี่ย ขอเพิ่ม bet นะ bet 3มันไม่จ่ายแล้วไป bet 5แล้วกัน มาเนี่ยเฮ้ยถ้ามันเข้าก็แสดงว่าสูตรเฮียนี่ของแท้บอกเลยมาหรือเปล่าบอมานะตัวเฮียตัวแล้ว <laughs> โอ้ยหนอ เข้าลายแล้วแมวดำเข้าลายหรือเปล่าขอแมวดำช่องแรกมาแล้ว วายเหลือ1ครั้งไหลตัวได้กล่องสมบัติอยู่เคด้วยเข้าหรือเปล่าขอเคด้วยเคด้วยมาหรือเปล่าไม่มาโอ้ย ทุนน้อยมันก็ต้องใจเย็นๆเด้อ อย่าเพิ่งกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เมิดดากเนี่ย มันก็ใจหายได้ฮะลังเกียนะเบิร์ไป bet 10ใส่เทอร์โบด้วยเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะถ้ามันหมดตรวจก็คือความบันเทิง <laughs> ไปตัว ยังไง อุ้ย ว้าวายตกมาแถว2มีเชี่ยมหรือเปล่าเฮ้ยอ่ะได้ลุ้น scatter ไว้หน้าฟอลโลหัวกะโหลกปกว้ายมาแล้วจ้า <laughs> มาแล้วมาแล้ว10หมุนฟรีนะจ๊ะ กับ scatter เกม Raider Jane มา ไหลไปดอกแรก คูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าเอ้ยวายมาแถว2ขอวายช่อง3ได้เปล่าวายแถว3ได้หรือเปล่าวายแถว3มาไหมเข้าลายใช้ไปได้ใช้อยู่ว้ายมาแล้วแบบนี้ <laughs> ลูบปากลูบปากเลยวายมาแถว1แถว2กับ3นี่ บวกเลยแมวดำขอแมวดำแมวแมว แตกมา200แล้วนะจ้าเหลือ6รอบยังไงต่อ9เข้าลายไปตัวเจก็เข้าไป อุ้ย อยากได้แบบวายมาแบบ2 3 4คือเก่าแหม ไปกองกันอยู่ข้างหลังกันแหละวายนะฮะ <laughs> เหลือรอบสุดท้ายแล้วไหน อย่าไปกองกันยุงหลังสิโอ้ย แตกมา2 4 6นะจ๊ะมันก็ได้อยู่ไปต่อไป พวกทุนมันเท่าไหร่นะพวกคุณมา400นะจ๊ะแตกมา1,000แล้วตอนนี้ เอาเอเข้าไรยังไงต่อ เนี่ยกดไปกดมาสิเมื่อแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ เฮ้ยไหนเฮียลองแบบร้อน bet นะกระโดด bet ไปสัก bet 30ไป มาเข้าหรือเปล่าเข้าลายอยู่ขอเอ้ยกอกสมบัติไหนวายตรงมาแถวสองได้เปล่าไหลไปไหลไปลุยไปยังไงตัว กระโดด bet มาเข้าให้เฉย ได้ไปตัวได้หายใจตัวยังไง เฮ้ย หมดก็หมดไปสิ <laughs> มาแล้ววายแถวสอง ไหลหรือเปล่า มีแต่ตัวแพงๆไปกองกันอยู่ตั้งนานแล้วก็บอกเขาไล่ <coughs> แล้ววายก็ไปกองอยู่ข้างหลังเพื่อ เฮ้ยนัวสัว อย่าลอยเขา scatter เด้อ bet เนี่ย30อยู่บอกเลยหวานเจี๊ยบเท่ละไหนมีตัวหรือเปล่าวายแบบนี้เอ้ย ตื่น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 บอกเลยโอกาสเชื่อม 1000% อย่างนี้ <laughs> bet 30ได้ลุ้น scatter ด้วย3ตัว มาหรือเปล่าปึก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 โอ้ย ไม่มานะจ๊ะแต่ว่าก็เต็มกราฟเลยทีเดียวหวานเจี๊ยบ ยาเขานะจะร้อยเขานะบวกเลยนะ ตัวเอเข้ารายไปกระโดด bet มา bet 30นะจ๊ะเข้ามันเสียว่ามันเข้า bet 30เนี่ยขออยู่ bet 30ยาวๆนะจ๊ะ <laughs> ยังไง ถ้ามันไม่เข้าสัก10ทีก็ค่อยลด bet เด้อ โอเคหรือเปล่า มากล่องสมบัติเข้าลายอยู่ อุ้ย แบบไรนี่ฮะ ขอชมหน่อย bet 30ได้หรือเปล่า เฮ้ยห่วยแบบไรนี่ ยังเชื่อมอยู่ไหลไป มา ไม้กางเขนเชื่อมอยู่ มาวายก็ยังได้ใช้อยู่ แบบไหนเอ้ยห่วยสัว แบบไหนวะ ได้แหวนมา ไหน กล่องสมบัติเข้าลายวายก็ยังได้ใช้แมวดำก็ยังได้ใช้ไป ขอชมหน่อย scatter นะ scatter bet 30มันจะแตกแรงหรือเปล่า มาแล้วมายังได้ก็เชื่อมแบบเนี่ย วายตกลงมาอีกมาคูณหาปะนี่เอาเมดหนาวปะนี่เอามา มาวายตกลงมาอีกมาไหลเรื่อยไหลไปเรื่อยไปมาแบบอยู่วัดเจี๊ยบอุ้ย วายแถวสองมันหมดก่อนเพราะสันเฮ้ยไหลเป็นหมื่นแท้ <laughs> เงินมีก้านะจ๊ะ เฮ้ยอย่าไปยอมเมื่อ มาอยู่ในกระเป๋าแล้วเนาะ 8,000 นะจ๊ะ มา มาวายแถว2กับ3นี่มักจริงอุ้ยได้ดาบทองศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ไม่ใช่แท่งทองศักดิ์สิทธิ์นะไหลไปเอ้ยกล่องสมบัติสีทองอีกไหลไปไหลเรื่อยแมวดำก็มาแมวโพงก็มายังไงตัวมีตัวหรือเปล่ามีเตียนหรือมีตัวโอ้ย 6,000 โอ้ยหวานเจี๊ยบ <laughs> เต็มคาราเบลเลย วายหมวกงาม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  <laughs> เห็นว่าเห็น scatter มันงาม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 มันเข่าแล้วเนาะ บวกแล้วเยอะร้อยเข่านะ bet 30นะขอชมหน่อยงามๆขอชมงามๆหน่อย สาว Raider Jane นะจ๊ะมาหรือเปล่าอย่าเกลือสิลูกเอ้ย แบบได้ปะ โอ้ย bet 30ดิเนี่ยโอ้ยเนาะมาวายตกมาแถว2แล้วเพิ่มไปคูณ2ได้ใช้ต่อหรือเปล่าโอ้ยเนาะวายมาอีกไหม ใช้ไปใช้ไป ยังล็อกอยู่ยังล็อกอยู่มากล่องสมบัติกับแมวดำเข้าลายอยู่ วายตรงมาแถว2อีกได้ใช้ต่อไปอีกไปต่อ ขออีกได้หรือเปล่าโอ้ยเงี้ยคือโลภแต่ละ <laughs> คนเหรียญมันก็อยากได้เนาะ <laughs> มาไหมกล่องสมบัติเข้าไร โอ้โหเขา scatter bet 30นะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แตกมา280เอ้ยวายตกมาแถว3มาไม้กางเขนก็ยังเข้าลายยังไงตัวโอ้โหแตกมา400ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้ยหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหมันก็หินเลยทีเดียวเกมนี้นะจ๊ะ Raider Jane <laughs> ถ้าสนใจตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะโอเคหรือเปล่าเฮียจะปักหมุดไว้เด้อ เฮียก็ ไม่ไปต่อแล้วมันรู้สึกว่ามัน แข็งเกินเนาะทุนเท่าไหร่นะทุน400แตกมา15,000 ปาดโทก็เอาละเนาะ เอาละปานนี้เนาะ เล่นได้ต้องรู้จักพอเปล่าเข้าใจเปล่าถ้าไม่รู้จักพอก็เมื่อตรวจนะจ๊ะ <laughs> โอเค ไปแล้วนะวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ